ฮัลโหล สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ PJIB GAMER แล้ววันนี้เราก็มาเจอกันในเกม Incredibox กลับมาอีกแล้วครับผม <coughs> โอ้ย เอาละหลังจากที่เราได้ลง mod ล่าสุดไปที่ชื่อว่า Sprunki Black Treatment The Cursed One เราผู้ถูกสาปกับ Black ที่รอดมาได้ <laughs> ชื่อโคตรยาว มันก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการที่ Black นั้น ได้ถูกรักษานะ แต่ว่าคนอื่นเนี่ยต้องติดคำสาปแทน Black นะครับ ก็ได้มีน้องๆนะครับเข้ามาขอ mod นะ เป็น mod ที่เกี่ยวเนื่องกันกับ Black Treatment นะครับ นั่นก็คือ mod ที่ชื่อว่า Wenda Treatment นั่นเองครับ ตอบคอมเมนต์น้องๆครับผม โดยน้องที่เข้ามาขอท่านแรกก็คือน้อง Reddy รักไซมอน <laughs> ชื่อน่ารัก
พี่ครับเล่น Wenda Treatment ได้ไหมครับ
ท่านที่สองครับผม สารยุทธอะไรวะเนี่ย คนซัว อ่านผิดขออภัยนะครับ 3415 บอกว่า
พี่ครับขอ Sprunki Mod Wenda Treatment ครับ เกมเดือดมาก
โอ้โห แล้วมีมีดดาบด้วย เอาล่ะ ให้เพลงมันจะเดือดจริงหรือเปล่านะเนี่ย และท่านที่3ครับผม น้องท้องฟ้าสกายนะครับ บอกว่าให้
ลองเล่น Sprunki Wenda
เรื่องราวของ Sprunki Wenda Treatment นะครับ มันก็คล้ายๆกับ Black Treatment นะ โดยที่ Wenda นะครับ ได้รับการรักษาอยู่คนเดียวนะครับ ส่วนคนอื่นก็เรียบร้อยครับ กลายเป็นติดเชื้อติดไวรัส เหมือนติดคำสาปแทน Wenda เนี่ยนะ ก็คือ Wenda รอดอยู่คนเดียวเนี่ยครับ ก็เหมือน mod Black ที่พี่จิ๊บเล่นอยู่นะ น้องเขาได้อัปเดตนะครับใหม่ล่าสุด เดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่าว่าหลังจากที่ mod นี้ได้อัปเกรดแล้วมันจะมันแค่ไหน ไปติดตามชมกันเลยครับ โอเค วิธีการหาโค้ดนะครับ ก็จริงๆไม่ได้ยากนะ มันจะมีข้อความอยู่ในแกลเลอรี่นะครับ เกี่ยวกับเว็บไซต์นะครับ Keeble เนี่ยก็พิมพ์เข้าไปนะ พอมันพิมพ์เข้าไปเนี่ยเขาก็จะอัปเดตให้ดูนะครับว่าเขาอัปเดตอะไรบ้าง แล้วก็โค้ดนะครับ ก็ตามนี้นะครับ March Wall แล้วก็ Big Wenda นะครับ If it big you can type unbig Wenda ก็คือทำให้ตัวเล็กลงมานะ ก็พิมพ์ Big Wenda เข้าไปนะครับ ลองดูนะ จะลองพิมพ์ Big Wenda ดูนะครับ B I G W E N D A อ้าว มัน Big เรียงวะ กดไปแล้ว ไม่รู้นะครับ แต่ว่านี่มัน unlock มาแล้วนะครับ Pass นะครับ โอเค โค้ดมันมีอยู่3ตัวใช่ไหม มันก็จะมีตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ Wenda ใช่ไหม Big Wenda นะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวลองดูกันดีกว่าว่าแต่ละตัวจะเป็นยังไงนะครับ หลังจากที่ Wenda ได้รับการรักษาแล้ว คนอื่นจะเป็นยังไงบ้างวะ ไป โอเลน โอเค อ่ะ ง่ายๆนะครับ ดูทรงแล้วนะครับ หน้าตาทุกคนจะกลายเป็น Wenda นั่นเองนะ ดูสิ เลดี้ เนี่ย เห็นไหม หน้ามันจิตๆๆเหมือนกับ Wenda นะครับ ดวงตรงดวงตาอะไรอย่างนี้นะ แล้วแผลที่หน้าก็เหมือน Wenda ด้วยนะครับ ครักเกอร์ ฟันบอร์ด แล้วก็ เวเนเรียครับ น้องเขาบอกเพลงมันจะเดือดนะ ลองฟังดูสิ เดือดจริงนะ <laughs> เพราะว่าเพลงมันเร็วนะครับ โอเค อ่ะ ประมาณนี้ หน้าทุกคนก็กลายเป็น Wenda ไปแล้วตอนนี้นะ เกร โอ้โห เฮ้ย ดูหน้าตาครับ ล็อกแรก ล็อกแรก แต่ละคนครับ กาโนด โอ้โห กาโนดก็เปิดแว่นขึ้นมาดูด้วย เฮ้ย แต่เพลงดีว่ะ ดูดิ เอฟเฟกต์โคตรดี โอแฮก โอแฮก ยิ้มจนเห็นฟัน สกาย โอ้โห สกายขโมยไม้เท้าครับ <laughs> ขโมยไม้เท้าของเจวินมาหรือเปล่าวะ ใช่ไหม ปกติเจวินจะมีไม้เท้าอยู่นะ โอเค ประมาณนี้ครับกับเอฟเฟกต์เพลงดีนะ เอาละ เดี๋ยวเราไปดูเมโลดี้กันต่อนะครับ Mister Sun Computer มาสิ อ้าว เฮ้ย Mister Sun ทำไมหน้าตาไม่เหมือน Wenda วะ แต่ดูการโยกของเขาครับ โอ้โห พลิ้วไหวยังกระสายน้ำ เดอร์เพิลมา โอ้ย เฮ้ย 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 ดูในปากฮะ ติดเชื้ออย่างรุนแรง ลูกตา โอ้โห เพลงดีด้วย มิสเตอร์ทรี ดูก่อน โอ้ ดวงตาอย่างใหญ่น้อง น้องเอ้ย ไซมอน แล้วก็คุณเทอร์เนอร์ฮะ เฮ้ย พี่จิ๊บชอบ ดูไซมอน เฮ้ย เป็นเสียง 8 บิตครับ แต่เสียงไซมอนคือดีมาก ส่วนคุณเทอร์เนอร์ก็ยังเป็นการผิวปากเหมือนเดิม ดนตรีเศร้าๆนะ คุณเทอร์เนอร์นะ แต่รวมๆแล้วครับ เมโลดี้คือเดือด เฮ้ย เดี๋ยวๆๆ ไอ้นี่มันจะแดกหัวเพื่อนมะเนี่ย ดูดิ น้องๆ เหมือนไซมอนพยายามจะกินหัวคนที่อยู่ข้างๆนะครับ เอาใครมาอยู่ข้างๆมันก็จะแดกหัวใช่ไหม นี่ <laughs> โอเค ประมาณนี้ครับผมสำหรับเมโลดี้นะ ไปดู Voice ต่อเลยนะ Mr. Fun Computer โอ้ Wish you turn now อะไรวะ <laughs> ฟังไม่ค่อยชัดนะ มันเสียง robot นะครับ และนี่ฮะ Wenda ผู้ถูก ชุบเลี้ยงอย่างดี ไม่ใช่ นี่ฮะ Wenda กลัวครับ เฮ้ย นี่ไง บิ๊ก Wenda ครับ <laughs> พี่จิ๊บใส่โค้ดเข้าไปแล้วมันตัวพอง น้องๆ <laughs> Wenda เหมือนลูกโป่งอะ เป่าแล้วจะแตก นะ เดี๋ยวพี่จิ๊บเอาตัว Wenda ลงให้ดูหน่อยไหม โอเค นี่แน่ Wenda มันตลก ใส่โค้ดนี้นะครับ อันบิ๊ก Wenda นะครับ ทีนี้น่าจะตัวเล็กลงแล้ว ดูใหม่สิ <laughs> ดูสิ Wenda ดีๆลูก มา ขออีกที นี่ Wenda ตัวจริงฮะ เฮ้ย เหมือนกับเธอกำลังกลัวครับ เหมือน Wenda จะเหมือนเกรคราวที่แล้วนะ เมื่อก่อนเนี่ยเกรมันขี้กลัวนะครับ แต่ครั้งนี้กลายเป็น Wenda นะ ดูสิ คนอื่นโรคจิตใส่หมดครับตอนนี้ ยังกี คุณเจวินนะฮะ มาทุกคนเหมือนกับล่องลอยครับ เหมือนฆาตกรโรคจิตทุกคน และคนที่ต้องกลัวคราวนี้ ต้องเป็น Wenda นะ แต่พี่จิ๊บไม่แน่ใจว่ามันมี mod horror ป่าววะ ถ้าเราใส่นี่ไปมันจะเป็นไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราขอประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวเราไปเล่นตัวละครนี้ก่อนนะฮะ พิเศษก่อนแล้วกันนะ เราไม่มั่นใจนะ โอเค เรามาดูตัวละคร2ตัวนะครับ ที่ชื่อว่า Marsh นะครับ Marshmallow กับ Wall Wall นี่น่าจะหมายถึงโวลต์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เหมือนไฟฟ้าเลยว่ะ โอเค ดู Marshmallow ก่อนแล้วกันครับ มัสตาร์ดไม่ใช่ Marshmallow ไอ้บ้า ไอ้เรื่องมัสตาร์ด เป็นเสียง power chord กีตาร์ครับ ตืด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 โคตรมัน โอ้โห น้องๆ อ่ะ อีกตัวหนึ่งตัวพิเศษ ว้าว โอ้โห ตัวนี้ ยังไงวะ เป็นตัวละครสีแดงฮะ โอ้ เป็นการรวมเสียงหลายๆอย่างอยู่ในหนึ่งตัวนะครับ เป็นเสียงแบบน่ากลัวน่ากลัวนะ โอเค ประมาณนี้ครับสำหรับตัวละครพิเศษนะครับผม น่ากลัวสุดๆไปเลยนะทุกตัว เอาละ โอ โอเคเหลือเราตัวละครตัวสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือ Black นั่นเองนะ เดี๋ยวลองดูซิว่า Black มันจะพาเข้า Horror หรือเปล่า แต่คิดว่าไม่นะ เพราะว่าที่นี่มันเป็นโลก Horror อยู่แล้วนะครับ ดูดิครับ ดวงตาเมฆดวงตาบินไปบินมาไม่น่าใช่หรอกมั้ง โอ้ Black ดูตา โอ้ Black พูดอะไรบางอย่างฮะ โก้กายกี้แก้ว ฟังไม่ออก <laughs> โอเค ใครฟังออกคอมเมนต์หน่อยนะครับ คือ Black เนี่ยก็เหมือนจะไม่ได้ถูกสาปนะ เหมือน Black กับ Wenda จะไม่เป็นไรดูดวงตาเนี้ย คนอื่นเนี่ยตาก็จะเหมือนกับ เป็น Wenda เป็นฆาตกรโรคจิตนะครับ ทุกคนก็จะถูกสาปหมดนะ โอเค เดี๋ยวพี่จิ๊บขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวปิดไอ้นี่ก่อน ปิดได้ไหมเนี่ย ปิดไม่ได้ด้วยปิดได้ละ ขออนุญาตนะครับ mix นะ ทุกตัวนะครับ ดูซิว่า จะเป็นยังไงนะครับสำหรับ Wenda Treatment นะครับ จะมันแค่ไหนไปชมการ mix ของพี่จิ๊บกันเลยครับผมเดือดแน่นอนบอกเลย โอเคครับน้องๆพี่จิ๊บก็ mix ประมาณนี้นะครับเน้นความมันไปก่อนเว้ยโอ้โห เราเน้นกลองเนี่ยครับใส่ beat ไป3ตัวนะ <laughs> beat มันมันมากนะครับ BPM เพลงโคตรเร็วนะครับ ออกแนวแบบร็อกนะ แล้วใส่ power chord นะครับของ March นะครับ แล้วก็มีคนร้องประสานอยู่2คนนี้นะครับแล้วก็มีตัวคุมโน้ตนะครับก็จะเป็น Mr. Tree ที่เป็นเล่น แกรนด์เปียโนอยู่ใช่ไหม แต่ถ้าใครนะครับอยากจะ เน้นความน่ากลัวนะครับ เราก็ใส่ให้หมอนี่ได้ครับ แต่เพลงมันจะไม่ค่อยเข้าแล้วนะ <laughs> นี่ครับ นี่ครับมันมีเสียงมันเริ่มตีกันนะ <laughs> นี่ครับ แต่ว่าถ้าเราจะเน้นความน่ากลัวก็เน้นภาพลักษณ์นะครับ ก็เอาพวกนี้ใส่เข้าไปครับ <laughs> ความน่ากลัวบังเกิด <laughs> เอาละโอเค สำหรับใครโอ้เพลงตีกันที่หายเดี๋ยวนี้ <laughs> ประมาณนี้แล้วกัน มันหนวกหูอะ สำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบ Wenda เป็นพิเศษนะ พลาดไม่ได้นะครับสำหรับม็อดนี้นะ Wenda Treatment นะครับผม และถ้าใครชอบ Sprunki นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจิ๊บเกมเมอร์ไว้ด้วยนะครับ ฝากติดตามกันเยอะๆนะ คลิปนี้นะครับ ลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ โอ้โห Wenda อยู่ท่ามกลางฆาตกร ไม่รู้เธอจะรอดหรือเปล่า <laughs> ไปแล้วจ้า Wenda เอาตัวรอดเองเด้อไล่ฆ่าคนอื่นมาเยอะแล้ว Wenda วันนี้โดนไล่ฆ่าบ้างฮะ <laughs>